ได้สวดมนต์ หัวถึงหมอนก็หลับไปแล้ว เขาเจอกระเป๋าไหม
อันนี้วันที่ 4 ตุลาเป็นไงครับ การนอน
โอ้โหหลับสนิทเลยค่ะ
สนิทเลยครับ เราเป็นตาแล้วนี่ คุณพี่โชเฟอร์ครับช่วยกันเก็บ
เอาเสื้อออกมา
ที่อีกโรงแรมหนึ่งแต่ว่าก็มีค่าใช้จ่ายอย่างที่บอกนะ แล้วก็ต้องรอจนกว่าเบนจะกลับมา
นี่เป็นอะไรคะภูเขาอะไรคะ
ยังค่ะมันไม่ใช่แล้วค่ะ
ที่โรงแรมนั้นแล้วถึงจะเอากลับไปเมืองไทยได้
มันเลยมาแล้วป๊า
นะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะตอนนี้
นี่อันนี้
มันยังไม่ไกลนะคะ
อืม
นี่อันนี้
ส่วนใหญ่ที่ลูกค้าจะลืมกันเยอะๆก็พวกพระ
ฐานนี่เห็นไหม
สร้อยคอนะคะ ในสมัยก่อน
เรามาสวนอะไรนะครับ
ฟลาเวอร์
สวนฟลาเวอร์ นะครับ บรรยากาศนะครับ
ขอเด็ก500เยนผู้ใหญ่
มาช่วยเลยไปค่ะไปค่ะไปเดี๋ยวเสร็จแล้วเดินเข้ามาทางนี้เลย
Peter Rabbit Story นะครับ
ป๊าหันไปทางไหนหันไปทางไหน
อันนี้ถ่ายวิดีโอนะครับ ทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง ออกมา ถ่ายยังไง
อันนี้สวย
ไม่ให้เหมือนเมืองไทย สูดอากาศเต็มปอดเลยนะครับ
ป๊าไม่หมุนนะ
นี่ไง วิดีโอ โอ้
เบส
signature
ไม่ไอ้ที่
อะไรครับ
มันเป็นขนมเหมือนเจลลี่นี่แหละเห็นไหม
นี่นะครับ ที่ Garden Tower นะครับ ขอหน่อยอีกหนึ่งสองสาม ครึ่งตัวนะครับหนึ่งสองสาม Peter Rabbit นะครับ ห้ามปีน โว้ นี่ลงอีกทางนะครับ ทางไป The Shop and Gallery นี่เป็นบรรยากาศ ครับ โอ้ โอ้ Shop Gallery ก็พระโคในร้าน ฝนตกที่ญี่ปุ่นนะครับ แกลลอนน้ำนะครับ ทับป้าย ข้างใน นี่ราวบันไดนะครับ ที่ชงชานะครับ
นั่งก่อนนะคะ ตรงไหนก็ได้ค่ะส่วนถ้วยชาเดี๋ยวยกได้ยกย้ายได้ หันหน้าชนกันได้ค่ะ ตรงไหนมีที่นั่งยังไม่มีการ ชงชา
แค่นี้ก่อนละกันค่ะระหว่างรอ นะคะขออนุญาตสอนภาษาญี่ปุ่นที่เราจะใช้ในการชงชานะคะมีใครเคยดูโดราเอมอนไหมคะ สังเกตไหมคะว่าโดราเอมอนหรือโนบิตะค่ะก่อนที่เขาจะกินหรือทานอะไรเขาจะพูดคำว่าอิตาดากิมัสก่อนถูกต้องไหมคะดังนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะสอนคำว่าอิตาดากิมัสนะคะให้ทุกคนพูดเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ในการชงชานะคะพูดอีกชัดๆนะคะอิตาดากิมัสค่ะ
いただきます
ใช่ค่ะถ้าเราดูหนังดูการ์ตูน ไม้แบบนี้นะคะถูกทำมาจากไม้ไผ่ค่ะไม้นี้ในภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าไม้คาเซ็งนะคะ
はい。そして最後にこちらの方が、お茶が少し苦いので、先に甘いお菓子を食べて、口の中を甘く整えて。
สีดำผ้าลงมาถูกต้องไหมคะการจับนะคะเราจะใช้ทั้งหมด3นิ้วค่ะนิ้วโป้งนิ้วชี้สิ่งแรกที่ทุกคนจะเห็นเลยค่ะกลิ่นของชามัทฉะจะค่อยๆออกมา เซนเซจะเดินดูนะคะทุกคนเราจะมาดื่มชามัทฉะร่วมกันค่ะให้ทุกคนนะคะหยิบถ้วยชาด้วยมือขวาค่ะประคองวางมือซ้ายแล้วก็วางในท่าทางแบบเซนเซเลยค่ะแต่ด้านที่เราถือนะคะทุกคนจะสังเกตค่ะว่าเขาจะมีด้านสวยๆอยู่ให้เราหันหน้าที่เป็นสวยๆนะคะเขาเรียกว่าโชเมนค่ะเป็นด้านที่สวยที่สุดและสามารถให้เราเองค่ะเซนเซบอกว่าถ้ามองได้ทุกคนจะ
ดื่มเลยค่ะเขาจะดื่มสาม
เอาช่วยกันดูของก่อนไป นี่ไงโฟมล้างหน้า
ให้น้องอธิบายแป๊บเดียว
เอาอธิบายก่อน
ไม่รู้
พี่ซีชงชานะครับชิกิโด สายมาญี่ปุ่นนะครับ900 เยน
น้ำเงิน
เหมือนวูดดิ้ง
โอ้ย ดูดีกับมูหลิงนะ มูหลิงไหมเนี่ย
ไม่ใช่ รถฮอนด้า ฮอนด้า นี่รถไซส์อะไรกันไม่รู้นะ
ฝั่งนี้เป็นทะเลสาบเนาะแล้วก็จะมีเป็ดเห็นเป็ดไหมคะ
มาแล้ว ร้านเดิม
ไม่อนุญาตให้ใครไปปั่นเป็ดทุกกรณีนะคะอย่าไปเพราะว่าตอนไปเนี่ยเรามี energy แล้ว
ฝรั่ง น่ารัก มื้อกลางวันนะครับวันที่สอง
แต่มันอาจจะไม่เหมือนที่ไทยก็ได้ เหมือนที่ไทย เราจะได้มีเวลาไปกินขนม เดี๋ยวโทรหาพี่ตาลว่ามาร้านเดิม
ก็โดน ฟังนะตั้งใจเป็นอาหารเสริมของคุณสองคนต้องกินนะคะแพงมากบอกเลยต้องกินนะเขาซื้อเนี่ยหนูบอกต้องกินนะ ต้องกินนะคะ เออ สองสาม
ใครมีคนใส่ข้าวแล้วนะใส่น้ำจิ้มก็ได้นะคะมีแก้วน้ำนะคะ
อืม
โอเค ยังอยู่อีกอะเนาะ โอเคนะแบบมันก็เปลี่ยนไปเยอะอยู่ โอ้ยเอี้ยมอย่างไงมันก็ได้ไง แล้วก็เฮ้ยมันมีหางด้วยเหรอ โอเคถ้าไม่หางนี่ของปลอมนะ ฮะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่อ่าง คาวาชิโกะนะครับ ข้างหลังโอ้ โอ้ อ้าวเป็นไงครับคาวาชิโกะ
ค่ะ
ได้มอนชิมาแล้ว
ไดมอนด์ชี้มากับไข่
original แน่นอน นะครับก็จะมีข้างหลังมีปั้นเป็ด คาวาชิโกะ
unbox กล่องชีสเค้กนะคะ เรามาเปิดกันเลยนะคะ
เปิดที่ข้างๆน้ำคาวาชิโกะ แม่น้ำ
นี่ดูเขาใส่ใจรายละเอียดมากเลยนะคะเขาแผ่นแบบ
โอ้ มีโค
คูแบบว่า เย็นๆเลย เพราะว่าการเสียคุณภาพของชีสเค้กเขา ถ้าเราบอกว่าเอากลับบ้านค่ะ
เทคเอาท์
เขาจะใส่อันนี้มาให้ค่ะ แต่เขาไม่ให้ช้อนนะคะ เพราะไปกินที่บ้าน
นี่ไงช้อนพลาสติกไง
เอ้า มีค่ะ มีค่ะ
นี่ โอเค
ไปฟูจิอันนี้คือรอสัตว์ใน
อ๋อ
ไหนภูเขาไฟฟูจิเลย
ตำนาน
อ๋อ
อืม
เนี่ยครับ ยังไม่รู้เลยจุดหมาย ไปดูรองเท้า โอ้ โอ้ โอ้ย หันมาอยู่หลังเสานี่ ครับ โอ้ อยู่ตรงไหนนะครับตรงนี้
เบอร์เกอร์คิงค่ะ
โอเค นี่นะครับบ้านเมืองนะครับ โตเกียว ย่านชินจูกุ โอ้เดสเน่
ข้างบนนี้ก็จะเป็นร้านอาหารร้านข้าวหรือป้าจะไปกินในซอยตรงนู้น
มาหลงอยู่ร้านชินจูกุใช่ไหมเนี่ย โอ้ ตอนนี้มาอยู่ร้านนะครับ บรรยากาศ ป้าย นี่ครับโทโฮ ซีมา มีร้านอยู่ สั่งกลับบ้าน ซันดูดู ชิง เย่ ตอนนี้สั่ง
ทาโกยากินับเหรียญแล้วค่ะตอนนี้
ทาโกยากินะครับต้นฉบับเลยจากญี่ปุ่น734 เยน นะครับแล้วอยู่ย่านชินจูกุนะครับ ตอนนี้ก็มีฝนโปรยปลาย นี่ครับ เชฟกำลังทำให้อยู่นะครับ ข้างๆก็เป็นร้านอาหารเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ ชินจูกุนะจ๊ะ
มาซื้อมาเตอร์
เตรียมเดินฮาโลวีนครับ ตอนนี้นะครับเป็น
นี่เหรอ
ใช่แล้วตอนนี้เป็นการซื้อ ตู้หยอดเหรียญนะครับ ของที่ญี่ปุ่น ว้าว เลือกได้เลย
เชีย
สวัสดีเด้
อันนี้น้ำขวดละประมาณเกือบ40 บาท
ช็อกโกแลต yeah coffee หรือช็อกโกแลต คนเยอะมาก